ครับวันนี้กับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม POE 2 หรือว่า Path of Exile 2 นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตบิวกันดีกว่านะครับผม บิวที่ผมเล่นอยู่อาชีพที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นอาชีพหน้าไม้นะครับแล้วก็เล่นเป็นตัว Witch Hunter นะครับผมก็ ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียวนะครับผมบิวแบบว่าเดินผ่านมอนแล้วก็ตายตายตายเหมือนต้นคลิปที่ไฮไลท์ให้ดูไปนะครับผมงบที่ใช้เนี่ยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะไม่ถึง 50 EX นะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมหาเองเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถแบบสายฟรีสายเติมน้อยแน่นอนนะครับผมเล่นง่ายสบายทุกคนแน่ๆนะฮะหลักๆเนี่ยบิวนี้นะครับผมเราจะใช้ตัวระเบิดแก๊สนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะฮะระเบิดแก๊สในการเคลียร์ monster นะครับผมเพราะว่าเราจะเอามา combo กับตัวหัวที่ชื่อว่า Radiant Glyph อันนี้นะครับผม Radiant Glyph ทำงานหน้าที่คือเวลามี monster มาใกล้ๆเราเนี่ยเขาจะติดนะฮะเผาไหม้เนาะซึ่งเวลาติดเผาไหม้แล้วนะครับผมตัว skill ตัวลูกระเบิดของเราเนี่ยจะทำการระเบิดนะครับ นี่เห็นไหมจะแรงมากเลยเนาะถ้าเกิดว่าไม่ระเบิดกับระเบิดเนี่ยบอกเลยว่าโคตรต่างเลยนะครับผมซึ่งสายนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไวกว่าสายที่แบบเราต้องจุดระเบิดเนาะปกติเนี่ยบางคนจะเล่นเป็นสายลูกระเบิดใช่ไหมปาลูกระเบิดปาควันปาน้ำมันแล้วก็ยิงจุดระเบิดหรือว่ารอให้มันระเบิดนี้ก็ได้อันนั้นมันจะช้าไปนิดนึงนะครับคือสายนี้มันจะ gliding ได้ไวมากๆนะครับผมใครที่ชอบก็ลองดูนะครับผม mechanic คือเนี่ยโยนระเบิดไปเลยครับผมแล้วก็เวลามีมอนมาใกล้เนี่ยมันก็จะระเบิดเลยนะครับผมคือแรงมากๆนะครับสำหรับสายนี้เนาะ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นที่ผมบอกไปแล้วก็คือหมวก Radiant Glyph อันนี้นะครับผมตอนนี้ก็ราคาแล้วแต่ช่วงเลยนะช่วงนี้น่าจะอยู่ที่ 5 EX นะครับ 5 EX ถือว่าไม่แพงนะครับหาแป๊บเดียวนะฮะใช่แล้วก็ตัว skill นะครับผม skill ลูกระเบิด แก๊สของเรานะครับผมจะใส่เป็นตัว Scatter Shot นะครับผมตรงนี้จะเพิ่ม จาก 3 ลูกเป็น 5 ลูกนะครับผมคือปกติแล้วผมอัพตัว passive ให้มีตัวลูกระเบิดไปด้วยเดี๋ยวดู passive อีกทีนึงเนาะตรงนี้คือเพิ่มนะครับแล้วก็ Magnify Effect ตรงนี้จะเพิ่ม Area Damage ตรงนี้ผมเพิ่ม Area เพราะว่าตอนนี้ผมโยนไปทีเดียวมอนตายหมดทุกดงนะครับผมก็เลยยกเว้นบอสนะยกเว้นบอสไม่ตายนะครับก็เลยสามารถเพิ่ม Area ได้ทำให้เคลียร์มอนได้ง่ายกว่าเดิมนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนที่แบบเคลียร์มอนตายไม่หมดทั้งดงเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวอื่นก่อนก็ได้ที่เพิ่ม damage นะครับถัดมาจะเป็น Elemental Focus นะครับตรงนี้ก็ boost damage ธาตุอีก 25% นะครับผมตรงนี้ก็แรงขึ้นกว่าเดิมเหมือนกันเนาะถัดมาจะเป็น Primal Armament นะครับผมเสริมความเสียหายธาตุอีก 25% นะครับผมก็นี่ผมใช้ skill ประมาณนี้นะครับผมทีนี้มาดูที่ Passive กันบ้างดีกว่านะครับผมตัว Passive เนี่ยผมจะอัพลงมาด้านล่างเลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะสิ่งที่จำเป็นเนี่ยเราจะเน้นไปทางด้านการเพิ่ม Area Damage นะครับเนี่ยเช่นตรงนี้นะครับ node นี้เพิ่ม Area Damage เนาะ แล้วก็มีตรงนี้นะครับผมที่เพิ่ม Area Damage เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น นี่ skill ลูกระเบิดเนี่ยยิง projectile เพิ่ม 1 ลูกนะครับปกติเรายิงลูกเดียว skill นี้ก็จะเพิ่มกลายเป็น 2 ลูกเนาะแล้วก็มาอัพตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่เก็บลูกระเบิดใช้งานได้อีก 1 ครั้งนะครับแล้วก็ไล่ลงมานะฮะตรงนี้เนี่ยมีเพิ่ม movement speed ด้วยนะครับผมให้เราเคลียร์มอนได้ง่ายขึ้นนะครับมีลด cooldown นะครับผมหรือว่าการเพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู cooldown ทำให้เราเนี่ยใช้ skill ปาลูกระเบิดได้ต่อเนื่องเนาะไม่ติด cooldown นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ลดระยะเวลาจุดชนวนลูกระเบิดตรงนี้ เอาไปได้นะครับแล้วก็เลื่อนล่างมานะครับด้านล่างนะฮะผมจะมาอัพตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่เพิ่มพื้นที่นะครับผมตรงนี้นะเป็น area damage นะครับ แล้วก็ตรงนี้เพิ่มความเร็วในการโจมตีตรงนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับจะได้ปาไวๆนะครับผม ตรงนี้เป็นสายป้องกันนะครับนี่แปลงค่าหลบหลีกเป็นค่าเกราะตรงนี้ก็ทำให้เราถึกขึ้นพอสมควรเลยอย่าอัดแต่ damage อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าเราต้องมีตัว ยืนชนมอนได้ด้วยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเพิ่ม area damage อีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับผมจะเพิ่ม area เหมือนกันนะครับผม นี่ แล้วก็ผมจะอัพมาด้านบนนี้นะฮะ นี่ตรงนี้มีเจาะไฟนะครับ 15% นะครับ 10% เนาะแล้วก็เพิ่มความเสียหายไฟอีก 15% นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยผมกำลังจะไปอัพตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลยเพิ่ม area damage อีกเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้คือผมจะอัพประมาณนี้เนาะส่วน skill ที่ combo กับตัว Witch Hunter ได้เนี่ยก็จะเป็นทางสายนี้เลยนะขวาสุด เวลาเราสังหารศัตรูนะครับผมมีโอกาสระเบิดนะครับอันนี้ระเบิดโคตรบ่อยเลยนะครับทำให้เราเคลียร์มอนได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับแต่ว่าบอสนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเวลาตีบอสเนี่ยแนะนำให้อัพพวกนี้ดีกว่านะครับเส้นที่2กับเส้นที่3ตรงนี้จะค่อนข้างดีกว่าเนาะ อันนี้คือไว้ใช้ในการ gliding นะครับผม ส่วนตรงนี้ผมอัพอยู่เนี่ยเพราะว่าคือผมชอบโดน skill ตายนะครับผมซึ่งตัว Witch Hunter เนี่ยจะมี passive ที่ทำให้เราเนี่ยมีโล่ที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่โล่แบบเขาเรียกนะโล่เหมือนสายเวทนะครับแต่นี้เป็นโล่ของตัวเองเลยเนาะ โล่เนี่ยคำนวณมาจากค่าเกราะแล้วก็ค่าหลบหลีกนะครับผม ยิ่งเรามีเกราะหลบหลีกเยอะโล่เราจะยิ่งเยอะนะครับ สำหรับ passive จะประมาณนี้นะนี่โล่เนี่ยขึ้นตรงนี้เห็นไหม716นะครับที่รับความเสียหายเวทได้มาดูไอเทมสวมใส่กันบ้างดีกว่านะครับเราจะบิวสายนี้ยังไงนอกจากหมวกเนาะ ส่วนธนูเนี่ยผมแนะนำเป็นตัว Bombard Crossbow นะครับผมเพราะว่า Bombard Crossbow เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย มี skill ลูกระเบิดเนี่ยเวลายิงออกไปนะครับเพิ่มขึ้นอีก1ลูกนะจาก4กลายเป็น5ลูกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงเจาะรูเนี่ยเราจะใส่เป็นความเสียหายกายภาพนะครับผมทั้ง2สล็อตเลย 40% เนาะพยายามเวลาไปซื้อของหรือหาของเนี่ยฟิลเตอร์นะครับผมฟิลเตอร์กดคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะความเสียหายกายภาพเนี่ยมันจะฟิลเตอร์จากมากไปหาน้อยให้นะ ตรงนี้คือยิ่งเยอะยิ่งแรงนะครับแต่ตรงนี้คือเป็นค่า final ที่เอาทุกค่ามาบวกกันแล้วเนาะใช่แล้ว op เนี่ยมีอะไรบ้างนะมีความเสียหายกายภาพเห็นนะครับความเสียหายกายภาพตรงนี้เนาะ ถ้ามีเป็นความเสียหายธาตุไฟก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าระเบิดเราเป็นธาตุไฟนะครับ อย่างอื่นนี้คือแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมแต่ถ้าให้ดีสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเพิ่ม level skill projectile นะครับ แต่ผมหาได้ประมาณนี้นะเพราะว่างบมีจำกัดนะครับอันนี้น่าจะจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 EX นะครับ หัว 5 ธนู 10แล้วก็ชุดนี้พวกนี้ก็บิวปกติเลยนะครับผมส่วนใหญ่จะหาพวกค่าต้านทานนะครับค่าต้านทานพวกสายต่างๆนะครับให้ครบ75ทั้ง3อันนะครับผม4อันเลยแหละนะครับแต่ Chaos มันอาจจะหายากหน่อยนะครับส่วนเข็มขัดเหมือนกันนะครับผมก็หาสายต้านทานได้เลยนะครับส่วนมือกับรองเท้านะครับส่วนมือก่อนแล้วกันนะครับส่วนมือเนี่ยเราจะหาเป็นความเสียหายกายภาพบวกกับความเสียหายไฟเนาะจะทำให้เรายิง skill ได้แรงขึ้นครับแล้วก็ option รองเนี่ยจะเป็นต้านทานเหมือนกันนะครับส่วนรองเท้าเน้นเดินไวเป็นหลักเลยนะเอา 30% มาใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ออฟรองก็ แล้วแต่เลยนะครับว่าชอบแบบไหนนะแต่แนะนำเป็นต้านทานนั่นแหละครับ ส่วนแหวนนะครับผมประดับเนี่ยแหวนสองข้างแนะนำเป็น option กายภาพกับความเสียหายไฟนะอันนี้คือ main option ที่สายนี้ต้องมีนะครับจะทำให้เรายิงได้แรงมากๆนะครับ option รองแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าชอบแบบไหนนะครับ ส่วนตัวสร้อยนะครับผมสำหรับสร้อยเนี่ยก็แนะนำเป็นต้านทานนะครับผมต้านทานเนาะทำให้ครบ75ทุกธาตุนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวไอเทมสวมใส่เนาะ ทางนี้ทางนั้นอยู่ที่เพื่อนๆด้วยนะครับว่าค่าไหนเยอะค่าไหนน้อยเนี่ยเราก็ไปบิวกันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ key หลักเนี่ยคือหัวกับ skill นี่แหละครับกับ skill ตัวโยนระเบิดนี่แหละฮะ โยนระเบิดพิษเนาะส่วน skill นะครับผม skill เวลาเราเติมตอนเจอบอสเนาะตอนเจอบอสเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้ ตัวระเบิดพิษนะครับเคลียร์ลูกน้องเนาะส่วนบอสเนี่ยเราจะโยนน้ำมันนะครับผมระเบิดน้ำมันเนี่ยนี่ ผมจะใช้เป็นตัว หินที่เพิ่มระยะเวลานะครับผมให้ติดนานขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นพ่ายแพ้ธาตุตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้น 30% สุดท้ายนะครับผมหินตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราปาลูกระเบิดแล้วก็ยังเดินไวอยู่นะครับผมเวลาใช้ skill เนี่ยเราจะยังเดินไวเนาะ คือปาลูกระเบิดน้ำมันไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ยัดลูกระเบิดนี้เลยนะครับผม Explosive Potion เนี่ยตรงนี้ได้เลยนะ นี่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ผมจะ boost damage จัดเต็มเลยนะครับผมคือ25%เป็นธาตุไฟ ความเร็วในการโจมตีค่อนข้างจำเป็นนะไม่งั้นเนี่ยเราจะ spam skill ต่อเนื่องไม่ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเวลาเจอบอสเนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ที่เจอบอสเนี่ยส่วนใหญ่จะจบที่ skill ลูกระเบิดปารัวๆบอสมันก็ตายแล้วนะครับผมก็อาจจะมีปาพวกแบบลูกระเบิดอย่างอื่นบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ main หลักคือลูกระเบิดแก๊สนี่แหละฮะคือ build นี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมกันนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปหรือว่า stream ของผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอ้อต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยพอดีว่าที่บ้านน้ำท่วมนะครับผมรอบๆเนี่ยมีน้ำท่วมก็เลยแบบยังไม่ค่อยได้ stream นะพอดีเน็ตมีปัญหาอยู่นะครับช่วงนี้อาจจะต้องลงคลิปให้ก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับที่มารับชมกันยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับสวัสดีครับ